ใส่ส้นสูงใส่ชุดไทยต้องประกวดนางงาม ถ้าลำไม่ได้อ่ะ
เซ็ตใหม่ปะ
คะ
เซ็ตใหม่ไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ต้องอ๋อผมไม่ได้มาอีกลืมไปอยู่ข้างนอก
ไป เปิดเดินมา
เหรอ ได้ไงวะ
จะล้ม
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสามป้อยบ่เคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน เสียงซึ่งสลอ จนซอเสียงพินคู่กับแดนดินของเวียงเชียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮา
สาว
ลูกแม่ระมี
สาวเจ้าควรภูมิใจ
คนงามงามต้องงาม
อีกทีนะลูกไอ้ตรงนี้นี่
โอ๊ยไปอ่ะ
สาวเจ้าควรภูมิใจ
สาวเจ้า
สาว
สาว
ต้องไถนิดนึงอ่ะพอไม่ไถปุ๊บมันจะแบบเอ๊ะ
สาว
สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระมี
อืม
ดอกบัวเหมือนกันดอกบัวตอง ไถมาเลยนะลูก
ดอกบัว
พื้นดินขอไอ้นั่นนะครับพื้นดินคุณร้องพื้นดินให้ไม่ได้ฟังหน่อยดิ บอกเคยแบ่งบ้าน
บนลานพื้นดิน
ถ้าพื้นมันขึ้นจมูกหน่อยได้พื้นดินอย่างเงี้ย
พื้นดิน
เออ
พื้นดิน
ไม้ใหญ่ไพรสูง
ไม้ใหญ่ไพรสู
เออ
ง นกยูง มาอยู่กิน
ต้องยิ้มใช่ไหมคะ ต้องยิ้ม
ยิ้มแล้วหวานลูก
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสาบปอยบอกเคยเบ่งบานบนลานพื้นดิน ไม้ใหญ่ไพรสูงนกยูงมาอยู่กิน สียงซึงสลอ สองซอเสียงพินคู่กับ แดนดิน ของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเอาลูกแม่เราหญิง คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศร
ใส่ส้นสูงแล้วมัน
ีของคุณ
ไม่ได้แน่หนูว่า
เอาไม่อยู่
สตรี
ไม่เข้าด้วยนะ
แม่ยาแม่หญิง เยือกเย็นสดใส เหมือนนางแม่ปิง
มัน control เสียงไม่ได้เลยนะ
มั่นคงจริงใจ
ใช่
ฮักใคร ฮักจริงสาวเอ่ยสาวเวียงพิงสาวเครือฟ้าเคยสงสารอีกแม่สาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
แมลงอะไรก็ไม่รู้
โอ้ใส่ส้นสูงแล้วยากมากเลยอ่ะ
ยากมากค่ะ
ใช่ แล้วเป็นไงว่ามันไม่เข้าด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เอาลองถอดก่อนก็ได้อนุญาตถอดเดี๋ยวลองจะไปเจรจาต้าอ่วยดู
ถอดก่อน <laughs>
ว่า
เพราะลำส่วนใหญ่เขาก็ถอดรองเท้า
เขาถอดรองเท้าไม่แล้วมันเยอะด้วยแล้วมันโฮเสียงไม่ได้อ่ะ
ทีนี้ก็แก้วน้ำใช่ไหมมันมีน้ำ
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็มีนี่ด้วยแล้วก็
ข้างในอีกต่างหาก
<laughs> เสียงอีกโอ้ยฉันลูกฉัน
ตายตาย
เป็นลม อ่ะเอาใหม่ลูก
มันคงขอ <coughs> มันคงจริงใจ ฮักใครฮักจริงขออีกทีสิคะ
มันคงจริงใจ หาใคร หา
อ๋อฟังสมัยใหม่มากเลยจะเอาอย่างนี้ไหมพี่แอน
จริง
เอาอย่างเงี้ย
เอาอย่างนี้ใช่ไหม
เอาเป็นแพรวา
เออ
หายใจไม่ทันค่ะ
ไม่ใช่มันพี่แอนฟังแล้วมันเป็นสมัยใหม่ไง
ไม่เป็นไรแฟนอยากให้เป็นแพรวา
มันไม่ฟังเก่าคือก็เลยแบบจะเอายังไง
ค่ะ
เพราะบางทีสำเนียงบางอย่างมันเป็นสำเนียงเฉพาะตัวอันนี้เป็นสำเนียงแพรวาแฟนจะไม่แก้แต่ว่าแพรวาจะต้องร้องให้อ่อนหวาน
ค่ะ ค่ะ
ต้องรู้สึกกับมันนะมันคงจริงใจ ฮักใคร ฮักจริงหนูต้องแบบหยอดเสียงคือเราอาจจะไม่ต้องแบบ ลมมันไม่พอที่จะแบบเอื้อนมาเจอกันอะแต่เราต้องใช้ความอ่อนหวานของเสียง
ค่ะ
เอาใหม่ เมื่อกี้ดีแล้วนะสองอันไอ้ตอนสาวควรเนี่ยดอกบัวต้องอันเนี้ยสองอันนี้ดีแล้ว อย่าลืม เขาสูงแล้วนะเขาฟ้อนได้นะแบบไม่ต้องใส่รองเท้าอ่ะ
ใช่ สง่าอยู่แล้วล่ะ
เขาสง่าอยู่แล้ว
ดอกบัวตองนั้นบานอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสาปอยบอกเคยเบ่งบานบนลานพื้ นดินไม้ใหญ่ไพสูงนกยูงมาอยู่กิน เสียงซึงสโล จอยซอเสียงพินคู่กับ แดนดินของเวียงเจียงใหม่ สาวเจ้าควรภูมิใจ บ่ลืมว่าเฮาลูกแม่ระพิง คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นดี ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรี แม่ยาแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่ปิง มันคงจริงใจ
สงสัย
หาใคร
สงสัยต้องให้แบบ
หาจริง
ให้ร้องแล้วก็แบบ
นั่งอย่างนี้ใช่ไหม
สาวเอ๋ยสาว
แล้วก็ยืด
เออก็ดีเหมือนกัน
เวียงพิง
แล้วก็ลงคือมันอยู่ที่
สาวเครือฟ้า
โทรตรงนี้
โฮตัว
เคยสงสาร อีกเมื่อสาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
มันคือนิทานสอนใจ
หนูรำไม่ตรงจังหวะค่ะครู
บอกแล้วให้รอเสียงชิง
เออชิง
ไม่เราไม่เป็นเหมือนกันแต่รู้ว่าต้องลงตรงนี้
ต้องลงเสียงชิง เหมือน โอ้ยเป็นอัน
น่าแต่อย่างนี้
แทง คาใจ
ไป
คนงามงามต้องงามคู่ความเด่นนี้ ต้องหักศักดิ์ศรีของคุณสตรี แม่ยาแม่ยิง เยือกเย็นสดใส เหมือนน้ำแม่
เยือกเย็นนั้นร้องดีนะเยือกเย็นสดใสร้องดี
ปี
ร้องดี
แต่ว่าเสียงมันมีบางส่วนที่มันยัง
มันคงจริงใจ หาใคร
สั่น เนี่ยตรงเนี้ย
หาจริง
คู่อยู่
แน
สาวเอ่ยสาวเวียงพิง
นว่าน้องเสียงสั่นบ่อยเพราะว่าแนนว่าน้องต้องเลือกใช้เสียงที่มันมีลมเยอะ
สาวเครือฟ้าเคยสงสาร
หรือเปล่า
อีกเมื่อสาวบัวบานนั่นคือนิทานสอนใจ
ลมเยอะ
โอ๊ยลมไม่พอ
ลองใช้ลมน้อยลงสิลูก
แพรว่าพี่แนน
ลองใช้ล่องที่
หายใจไม่ทันค่ะ
ล่องเสียงที่ใช้ลมเยอะอะ
ล่องที่แบนกว่านี้
มันเป็น
เออ